To us, a desert is a wasteland devoid of anything but the most extreme examples of life. But creatures once thrived in these lands hundreds of millions of years ago. Given the geological history that we're dealing with, dinosaurs walking among the tumbleweeds isn't that much of a stretch. The current situation, where dinosaurs are running wild, is untenable to those in charge, well, those that think they're in charge. So we're left with a problem or an opportunity. This is where you come in. They've ignored my warnings before, but maybe this time with you, it's going to be different. I'm willing to embrace the uncertainty.
เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ อยู่กับเกม Jurassic World Evolution 2 นะ เป็นเกมใหม่ประจำช่องเราครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้มีมาแล้วประมาณปี 2 ปีแล้วเนาะ แต่ว่าผมเนี่ยเคยเล่นภาค 1 ครับ แต่ไม่เคยเล่นภาคนี้นะ ก็ถือโอกาสมาเล่นภาคนี้ แล้วก็อัดมาให้ทุกคนดูกันเลยนะ มาภารกิจแรกครับ เขาบอกว่าให้สร้าง Response Facility นะ Facility Response น่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหม เป็น feel แบบ ศูนย์ควบคุม ศูนย์ให้ความช่วยเหลือ
We are making excellent progress, so let's stay focused.
ส่งฮอไปจับ ไดโนเสาร์อะไรอย่างงี้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
Next, make sure the building is connected to the path network.
อันนี้ก็ง่ายๆครับ เขากำลังจะบอกว่ามันไม่มีไฟนะ
It only does us good if it's operational.
แล้วก็ พวก Operation เนี่ย พวกสิ่งก่อสร้างต่างๆ ถ้ามันไม่มีทางเชื่อมมันก็จะไม่ทำงานเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนะ ผมไม่ชินกับมุมกล้องเลยฮะ มาดูที่ power เขาให้สร้าง power เดี๋ยวผมสร้างชิดๆหน่อยแล้วกัน จะได้มีพื้นที่เอาไว้สร้างอย่างอื่นต่อเนาะ นี่ครับ สร้าง power เสร็จปุ๊บก็มาสร้างทางเชื่อม โอเค เขาตีเส้นมาให้เราละ อันนี้เราสร้างตามเขาไปก่อนเนาะ เพราะมันอยู่ขั้นสอนครับ โอเค มาครับ ภารกิจที่2เขาบอกว่าให้ locate แล้วก็ยิงยาสลบเจ้าบาโลนิกนะ ซึ่งเป้าหมายอยู่ไหนก่อน นี่เหรอ เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ เราบินลงไปต่ำๆได้ไหม กด R เพื่อสวิตช์สู่ Aim Mode เนาะ เดี๋ยว เปลี่ยนมุมกล้องก่อนครับ มากด R เพื่อสู่ Aim Mode แล้วเราก็ยิงไปเลย ยิงไปแล้ว1ทีครับ ต้องยิงไหม นัดเดียวไม่ได้ ยิง2ดอก เสยนิดนึงนะ นี่ โอเค สลบแล้วครับ ยิงยาสลบเสร็จแล้ว แล้ว เราก็
Claire, this is Owen.
จะย้ายไปเนาะ
We have it. I'll take it.
โอเค
Now, where do we take this dinosaur?
Transport ครับ ส่ง
We have the enclosure.
อันนี้ อะไรอะ
We just need you to deliver.
Multiple Select Mode ไหมอะเราส่งตัวเดียว
Hey, don't I always? Wait, you don't have to answer that.
เลือกไปครับ แล้วก็เดี๋ยวย้ายกลับไปที่ องค์เราเนาะ มาวางตรงนี้ โอเคมาแล้วครับ บาริโอนิกของเรานะ นี่ลงมาแล้ว น้องยังสลบเหมือดอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นตัวกินเนื้อเนาะ นี่ครับ นี่เท่ไหม มาภารกิจต่อไปเขาบอกว่าให้วาง Piscivore Feeder นะ มา Feeder หาก่อน นี่ปะ นี่ครับ เป็น Piscivore นี่นะ เป็นเหมือนกินเป็นปลาครับ มันกินอาหารในน้ำเหรอตัวนี้ ผมเอามาวาง หน้าหน้าหน่อยไหม นี่นะ เอามาวางช่วงด้านหน้ากรงหน่อย เผื่อเราจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาครับ เพราะว่าอันนี้เราเป็นสวนไดโนเสาร์นะ เป็น Jurassic Park ใช่ไหม นั้นก็ให้มันมากินหน้าหน้าหน่อยครับ โอเค อันนี้เขาบอกว่าให้เข้าไปเช็ค status สถานะของเจ้า Baryonyx นะ ปึ๊บ แล้วกดไงต่อ Aim Mode เหรอ นี่เหรอ เช็คครับ Missing Rock นะ
While we can't replicate what we had on
นี่ครับ เจอแล้ว เหมือนกับให้ ปรับให้มันเป็นหินเหรอ ปรับพื้นที่ให้มันมีหินนะ นี่ไหม โอเค perfect ครับ 100% ภาคแรกไม่มีบอกแบบนี้แล้วเนี่ย แต่ภาคแรกก็ไม่ได้ต้องมาปรับหินปรับสภาพอากาศขนาดนั้นครับ ใครเคยเล่นภาคแรกลองคอมเมนต์กันได้นะ หรือภาคนี้ก็ได้ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ โอเค ภารกิจต่อมาเขาบอกว่าให้สร้าง Ranger Post ในกรงนะ นี่ครับ โอ้ คุมใหญ่เหมือนกันนะ ดังนั้นผมเอาไปสร้างด้านหน้าเลยไหม สร้างไว้ด้านหน้าเลย แต่มันจะไม่คุมกรงเนาะ งั้นสร้างข้างบ่อน้ำนี้แล้วกัน จะได้คุมกรง หรือแบบนี้ดี เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราสามารถมีไดโนเสาร์ข้างหลังได้ไง ดังนั้นผมสร้างริมๆแบบนี้ไว้เลยแล้วกัน นี่ครับ เพราะว่ามันจะได้คุมไปเลยนะ แล้วก็อันนี้ no team assign เราต้องขับไป assign เหรอ อ๋อ คลิกนี้ได้เลยนะ กด assign นี้ได้เลยครับ มาครับ ภารกิจต่อไปเป็นการไปจับ Wild Triceratops นะ ก็คือ Triceratops ที่มันอยู่ข้างนอกครับ เป็น Triceratops ป่านะ ไดโนเสาร์ป่า <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขับตามสัญลักษณ์ไปนะ มันมีสัญลักษณ์บอกอยู่ข้างบนนะ ขับเร็วกว่านี้ได้ไหมฮะ ยิงวนไป วนไป นี่นะ เจอตัวแล้วครับ เดี๋ยวเราหันข้างหน่อย เพราะว่าปืนเราอยู่ฝั่งนี้นะ ปึ๊บ ตูมเข้าไป จับตัวนี้แล้วกัน ยิงไปครับ 1 ดอก
Good shot.
ดอกเนาะ
Negative contact.
เรียบร้อยไหม โอ้ย ไม่โดน
Rotation in effect.
โอเค 3 ดอกครับ ตัวนี้ แล้วเราก็กดไงนะ นี่ transport ย้ายไปครับ แต่ย้ายไปไหนอ่ะ ย้ายไปกรงเดียวกันเหรอ ตอนนี้เรามีอยู่แค่กรงเดียวอะเนาะ เขาน่าจะให้ย้ายไปรวมกันก่อนครับ นะครับ จับอีก2ตัวนะ เอาไปทั้ง3ตัวเลยครับ ยิงทีละตัวแล้วกันนะ เฮ้ย ไม่โดน มีย้อย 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 เฮ้ย เจ้านี่รู้ตัวนะ
Moving accordingly.
โดนไปแล้วครับ1ฮิต ไม่โดน ยิงย้อยๆ
Delivery complete.
ไม่ย้อย ย้อยเกินไป โอเค นี่ครับ มันอยู่ไกลเกินเหรอ ปึ๊บ มองไม่เห็น โดนไปครับสองดอกนะ โอเค แล้วก็ให้ทีม Transportation มาย้ายไปนะ ย้าย2ตัว กดไง ปึ๊บ โอเคครับ 2 select นะ เราก็ย้ายมา
Collecting asset.
ทั้งคู่เลย นี่โอเค
Asset collection request received.
โอเคครับ เขาบอกว่าให้สร้างกรงใหม่ แล้วก็เอาไทรเซราทอปเข้าไปนะ ผมก็ไปวางกรงเก่าแล้วไงประเด็นนะ แย่เลยนะอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับ เราก็สร้างไป สร้างต่อจากที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยแหละ ความกว้างประมาณนี้มันไม่น่าจะ น้อยเกินเนาะ เดี๋ยวค่อยดูกันว่าไดโนเสาร์มันจะแคบเกินไปสำหรับไดโนเสาร์หรือเปล่านะ เราก็เดี๋ยวไปย้ายก่อนครับ โอเค ไหนดูซิ นี่ไงครอบคลุมด้วย เราได้3 4ตัวไดโนเสาร์ตอนนี้ มาครับ ต่อมาเขาบอกว่าให้ทำให้ไทรเซราทอปเนี่ย รู้สึก comfort 95% นะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวเราไปเอา Ranger Team มา อันนี้ก่อนไหม อ๋อ มันทำเองเหรอ โอ้ มันทำเองเลยครับ ดีจัง ตอนแรกว่าจะเอามา เช็ค status นะ แต่อันนี้เช็คไปเสร็จแล้วครับ Missing Ground Fiber นะ ทุกตัวเลย งั้นมา เราก็มาดู มี Ground Fiber กับ Water เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็มาทำครับ Ground Fiber ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ Ground Leaf Ground Fiber Ground Leaf Ground Fiber นี่มันมีติ๊กให้เราด้วยนี่นะ โอเค งั้นเอาอันนี้ก่อนไหม เอาอันนี้ก่อนแล้วกันครับ ต้นเล็กนะ เดี๋ยวเอามาใส่ไว้ฝั่งนี้ นี่ ก่อนยัง นี่นะ เอาให้มันเกินครับ ใส่เข้าไปอีก ให้เพิ่มเยอะๆ แล้วก็น้ำนะ ต้องการน้ำใช่ไหม น้ำเรามาฝั่งนี้หน่อย นี่ประมาณนี้แล้วกันครับ 100% เรียบร้อยนะ แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าให้ ใส่ Research Viewing Gallery นะ ทำไงเอ่ย นี่ไง Research Viewing Gallery จริงๆ ถ้าจะใส่ให้เห็น3ตัวเนี่ย เราใส่แบบนี้ได้เลยนะ แต่ผมมองว่า เราใส่ให้เห็นแบบ ให้เห็นในบาโรนิกได้ด้วยได้ไหม นี่นะ เอามาใส่ตรงนี้ มุมกว้างครับ มุมกว้าง ปึ๊บ นี่ แล้วเราก็ลากถนนมา เอาเลยไปด้วยเลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันก็ไปต่อครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเรารอดู รอไอ้เจ้าตัวที่2เนี่ย มันเดินกลับมาก่อนนะ เดี๋ยวมันก็เดินมากินน้ำครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวไอ้เจ้า Research Viewing Gallery มันก็เห็นเองนะ เนี่ย ตอนนี้มันยังไม่เห็นใช่ไหม แต่เดี๋ยวมันก็เห็นครับ อันนี้ก็เหมือนกับจุดชมวิวนะ ให้กับคนที่มาสวนสัตว์ เอาละครับ มันลุกขึ้นมาแล้วนะ เดินมาแล้ว มันกำลังเดินมาแล้ว อีกนิดเดียว แค่ขาแตะเท่านั้น เราก็จะได้ quest เดินเข้ามาลูก เดินเข้ามา เดินเข้ามา แตะยัง เหยียบเส้น เหยียบเส้น โอเค น่าจะได้แล้วนะ เปลี่ยนยัง โอเค เปลี่ยนแล้วครับ ได้ quest ละ โอเค ต่อมาให้สร้าง Operational Expedition Center Expedition Center ก็ ถ้าจากภาคที่แล้วเนี่ยมันคือที่ขุดฟอสซิลนะ แบบส่งฮอไปขุดฟอสซิลครับ เอามาวางข้างๆกับอันนี้แล้วกัน ให้มันขนานกับถนนหน่อย ปึ๊บ นี่ แล้วก็เติม ถนนเข้าไปนะ ร้อยครับ รอสร้างเสร็จ ประเด็นคือพวกนี้เรายังไม่ได้ให้อาหารมันเลยนะ แต่เขายังไม่ให้สร้าง เพราะฉะนั้นผมก็ยังไม่สร้างนะ <laughs> โอเคมาครับ อันนี้เขาบอกว่าให้ไปจ้างนักวิทยาศาสตร์เพิ่มนะ เฮ้ย ระบบนี้เป็นระบบใหม่นะ ผมไม่เคยเจอครับ โอเค ไหนดูซิ นะค่าตัวต่างกันนะ เราก็มีความเชี่ยวชาญ มี skill ที่แตกต่างกันครับ อันนี้ค่าใช้จ่ายน้อยกว่าเนาะ นี่ค่าใช้จ่ายเยอะกว่า อันนี้มี passive ไอ้นี่ด้วย เหมือนน่าจะเป็น trait น่าจะเป็น way แบบข้อดีปะ ถ้าจำไม่ผิด คำแปลนะ ลดเงินเดือนลง 50% นะ ก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายถูกครับ ส่วนคนนี้จะเป็น ทำให้ task เวลาของ task แต่ละอันเนี่ย ลดน้อยลงนะ แล้วก็อันนี้เป็น Increase skill by 1เพิ่ม skill ทุกอย่าง1ขั้นนะ เราจ้างคนถูกก่อนไหม เขาบังคับไหม หรือว่าเราสามารถจ้างคนนี้ได้ นะเราจ้างได้ด้วยนะ แต่เราจ้างคนถูกก่อนแล้วกันครับ เรายังไม่รู้ว่าระบบมันเอาไว้ทำอะไรนะ โอเคครับ อันนี้มี Urgent Mission อะไรมาไม่รู้นะ เราก็ส่งไปเลยครับ มันจะมี requirement แบบนี้เหรอ ที่เป็น skill นะ เนี่ย ว่าเราต้องการอะไร อันนี้เขาเป็น Scientist 2 พอดี แล้วก็ตรงกับ task นะ เราก็ส่งไปเลยครับ โอ้ เป็นระบบ ใหม่นะ
Before the remote.
อันนี้เราไปได้ ไดโนเสาร์ตัวใหม่มาครับ สเตโกซอรัสนะ ได้มา4ตัวเลย แล้วเขาบอกว่าเราจะ transport มันเลยไหม หรือว่าเราจะรอก่อน ซึ่งผมว่าเราเอามาได้เลยครับ มันเป็นสัตว์กินพืชเหมือนกันนะ ไหนดูซิ ผมเห็นมีนี่ครับ เราสามารถดูได้นะ ว่า มันชอบหรือไม่ชอบไดโนเสาร์ตัวไหนบ้างครับ ซึ่งเท่าที่ดูสเตโกซอริส อ้าว เหมือนจะไม่ชอบกันเหรอ <laughs> ใช่ไหม มันไม่ชอบครับ นี่ไง ขึ้นแล้ว ไม่ชอบครับ ไม่ชอบกันนะ ไม่ชอบกัน แปลว่าเราจะต้องสร้างกรงใหม่นะ เราสร้างกรงตัดกลางเลยได้ไหม ไม่ดีเนาะ เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อนครับ เราก็สร้างต่อไปแค่ข้างๆก่อนแล้วกันครับ คิดอะไรไม่ออก ไม่ต้องกว้างมากครับ ประมาณนี้แล้วกัน เนี่ย มันไม่ชอบกัน ไม่นะ
Asset delivered.
เอาฮอมายิงยาสลบก่อนครับ จะได้ย้ายมันออกนะ
Delivery has been completed.
มันจะตีกันซะก่อนครับ มา เอา ไหน ไป
Contact confirmed.
สองที่ ไม่โดน ไม่โดน
Asset missed.
เฮ้ย ไอพวกนี้มันเล่นเป็น มันมาหลบใต้ฮอนะ มันมาหลบใต้ฮอ มาหลบใต้ฮอ ไปสองทีครับ สู้กันอยู่ หยุดสู้ หยุดสู้ โอเคครับ แล้วเราก็มาย้ายนะ ย้ายทีเดียวเลย4ตัว 1 2 3 4นะ ไหนมาเนี่ย
Heading to collect the asset.
4ตัว ลงไป
Acknowledging asset collection request.
ดีนะไม่ตายก่อน Missing Ground Fiber เหรอ ทำไม Ground Fiber มันลดได้ด้วยเหรอ เพิ่มให้ครับ เพิ่ม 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 เรียบร้อย ที่เหลืออันนี้คือ มันหงุดหงิดจากไอตอนแรกนะ ไอตอนที่มีสเตโกซอรัสเนี่ย เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นครับ เห็นไหมทุกอย่างมันไอ้นี่หมดแล้ว
Asset
ไปเร็วไปเร็ว เอาสเตโกซอรัสออกไปเร็ว ไม่ชอบนะ น้องไม่ชอบหน้ากันครับ จังหวะนี้ เมื่อกี้มีตัวตีกันแล้วนะ เห็นไหม ถ้ามันไม่ชอบหน้ากันมันตีกันเลยนะครับ เกมนี้ โอเค เราไม่มีประตูให้เขาครับ ไม่มีประตูให้รถเข้าออก
Confirming asset delivery.
ผมเอาวางไว้ฝั่งนี้ได้ไหม วางไว้ฝั่งนี้แล้วกัน เผื่อตรงนี้เราจะมาใส่ไอ้เจ้าจุดดูวิวนะ อันนี้ไฟดับครับ เราต้องทำอะไรเอ่ย Resupply นะ บวก50กับไอ้นี่ไปเลย คืออัพ มันก็มีค่าเท่ากันแหละเนาะ แล้วอันนี้มันเงินเราเยอะด้วยครับ เราก็รีไปเลย แล้วก็มีผลตอนเราจนๆครับ โอเค มาดูกัน อันนี้เขาบอกว่า missing ground food นะ ground food ground food water แล้วก็ ground fiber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  แล้วก็ ground food อันนี้ได้ทั้งสองอย่างเลย เพราะฉะนั้นผมใส่อันนี้นะ นี่ ใส่ไปครับ จนกว่ามันจะชอบ แต่ดูเหมือนอันนี้ได้ ground fiber น้อยนะ เพราะงั้นผมมาใส่อันนี้เพิ่มบ้างดีกว่า ไฟเบอร์ นี่ได้ทั้งคู่ละ พอละ แล้วก็ น้ำนะ เหมือนเดิม เราเอามาไว้ด้านหน้าหน่อย Open Space เหรอ Open Space แปลว่าเราต้อง เปิดพื้นที่ให้เขาเพิ่มใช่ไหม แบบให้กรงมันใหญ่ขึ้น แต่ว่า ถ้ามัน comfort ก็ไม่น่าเป็นไรไหม มัน comfort อยู่นะ เปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วยครับ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวผมขอเป็นหนูทดลองนะ เจ้าสี่ตัวนี้ว่า comfort มันจะเพิ่มเต็มไหม มันก็เต็มได้นะ โอเค งั้นก็ไม่น่าเป็นไร เนี่ย เต็ม100โอเคครับ เรียบร้อยนะ แล้วก็อันนี้เป็น นี่ไง มันต้องใส่ไอ้เจ้าไอ้นี่อีกแล้วนะ วิวครับ นี่เราก็เผื่อพื้นที่ไว้แล้ว เป็นสวนแนวตั้งนะอันนี้ แต่ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราก็เป็นสวนได้ไง มันก็จะเป็นสองฝั่ง ซ้ายขวา แล้วเราก็ลากตรงมา ยาวมา ยาวมา โอเค แล้วก็เชื่อมถนนครับ เรียบร้อยนะ รอมันสร้างเสร็จ 7 วิครับ โอเค เสร็จไปอีกหนึ่ง quest EP นี้ EP แรกก็จะเป็นแนวนี้หน่อยนะแบบค่อยๆทำไปครับ
Owen?
เพราะว่ามัน
Owen,
ผมก็เพิ่งมาเรียนรู้นะ
we have a real problem.
เพิ่งเคยเล่นเป็นครั้ง
I'm trying, Claire, but it's just
แรกเหมือนกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ sandstorm มานะ พายุทรายครับ เราทำอะไรได้บ้าง View reduction ให้ reduce view reduce การมองเห็นลดลงนะ ก็ช่างมันครับ ถ้ามีพายุทรายใครจะมาดู โอเค รั้วพัง รั้วพัง ไดโนเสาร์ออกล่า โอเค เรียบร้อย เจ้าทีมมาเลยครับ ไปยิง ยาสลบก่อนเลย
I gotta say, I'm feeling pretty concerned about our current situation.
นะก่อนแรก
As much as I'd obviously love to help out,
และไอ้เจ้านี่ก็
I'm a little tied up.
พังรั้วเร็วเหลือเกิน
So, who's gonna protect the dinosaurs? Just, it would be a tragedy to lose these animals again.
ยิงไปครับไม่โดน ดอกแรก
And by tragedy, I mean huge financial loss.
โดนแล้ว 1 ดอก 2 ดอก
And obviously an embarrassment to those in charge of the DFW.
เอาซ้ำอีก ไหม 3 ดอกไป เลย เรียบร้อยครับ
People such as you.
แล้วเราก็ย้ายเข้าไปนะ
Well, actually, exactly me.
ย้าย กลับเข้าไปครับ
So,
The dinosaurs back into their enclosures.
มี พังแค่อันเดียวเนาะ
Then we'll work on their safety ratings.
This good?
แล้ว ก็
yes, this is a plan I can support now and take credit for later.
แอสไซ มาซ่อมเลยครับ ให้มันมาซ่อมออโต้นะ ประเด็นคือพายุทรายยังไม่จบนะครับ ดีหน่อยที่เจ้าพวกนี้มันไม่พังรั้วออกมานะ ไหนดู comfort สิ โอ้โห อยู่สบายเหลือเกิน โอเค พายุทรายจบแล้วครับ มีพังรั้วออกมาแค่ตัวเดียวนะ เจ้าบารอนิก โอเค ทุกตัวปลอดภัยครับ quest นี้เขาบอกว่าให้ทำให้ทุกตัวปลอดภัย มันปลอดภัยหมดแหละ ยกเว้นในตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยออกมาทำไม โอ้อยู่กับเรา ยังไงก็ปลอดภัย จริงๆนี้เรามี shelter ด้วยนะเนี่ย เป็นอันที่เราไม่ได้สร้างครับ เขาให้มา รอ 20 วิครับ ให้ผ่าน quest นะ
Arizona was secure. The dinosaurs were safe. Finch and the DFW had what they needed to keep the bureaucrats off our backs. For now. But the future, that was something completely different.